ยำทะเลถ้วยละสิบบาท ราคาประหยัด เลือกได้ตามใจชอบเลยนะจ๊ะ
ขอแซ่บๆหน่อยนะครับแม่ค้า
อย่าบอกนะว่าขายถ้วยกาไก่อะ
เพราะว่าคำว่าเพื่อนของเราเนี่ยมันได้จบไปหมดละ
แค่เธออ้าปากเนี่ยฉันก็เห็นลิ้นไก่ของเธอละ
ยำทะเลไหมจ๊ะยำทะเลถ้วยละสิบบาท ราคาประหยัด เลือกได้ตามใจชอบเลยนะจ๊ะ
ยำทะเลถ้วยละสิบบาท ทั้งหมดนี้แม่ค้าขายถ้วยละสิบบาทเองเหรอครับ โหกุ้งก็ตัวใหญ่ปลาหมึกก็ได้เยอะแบบนี้ แล้วแม่ค้าจะคุ้มเหรอครับ
คุ้มอยู่ค่ะ ฉันเนี่ยเพิ่งเปิดร้านวันแรกก็เลยอยากแถมให้ลูกค้าเยอะๆหน่อยอะค่ะ
งั้นผมเลือกเลยนะครับ
ตามสบายค่ะ
เอาแค่นี้พอครับ
ค่ะ
ขอแซ่บๆหน่อยนะครับแม่ค้า
ได้ค่ะคุณลูกค้า
ครับ
ลูกค้าคนแรก ฉันต้องทำให้เต็มที่ และต้องไม่พลาดเหมือนครั้งก่อน
อ้าวดาไหนบอกว่าได้ผัวฝรั่งรวยนักรวยหนาไม่ใช่หรอแล้วทำไมถึงมาเป็นแม่ค้าได้ล่ะนี่อย่าบอกนะว่าที่เธอบอกว่าได้ผัวฝรั่งเนี่ยเธอโกหกอ่ะอุ้ยดาไม่ต้องอายหรอกเรื่องแบบเนี้ยไม่ต้องโกหกกันก็ได้
นี่หลิว ฉันจะได้ผัวไทยหรือผัวฝรั่งเนี่ย ฉันจำเป็นต้องบอกให้คนอื่นรู้ด้วยเหรอ
ก็บอกสิหรือว่าที่เธอไม่กล้าบอกเนี่ยเพราะว่าเขาเฉดหัวแล้วก็ทิ้งเธอไปแล้วล่ะ
ไม่ทิ้ง ยังรักกันดี ฉันสองคนแต่งงานกันเนี่ย เราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เขาให้ฉันอยู่บ้านเฉยๆ แต่ฉันเบื่อไง และฉันก็มีความฝันเป็นของตัวเอง แกฟังไว้นะ ที่เราสองคนแต่งงานกัน มันไม่ใช่เพราะเงินทองของเขา แต่มันเป็นเพราะความรักของเราสองคนต่างหาก
นี่ดาอย่ามาพูดดีหน่อยเลยแค่เธออ้าปากเนี่ยฉันก็เห็นลิ้นไก่ของเธอละเมื่อก่อนนะเธอเป็นเด็กเรียนไม่สนใจความรักแต่ไม่คิดเลยนะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยจะชอบผู้ชายรวยๆอ่ะเอ๊ะก่อนที่เธอจะมาขายของเธอขายอะไรมาก่อนนะถึงได้ผัวฝรั่งก็คงจะ
คงอะไร ไหนลองพูดมาสิ
คือฉันไม่อยากพูดอ่ะเดี๋ยวเป็นเสนียดปากว่าแต่เธอเถอะนี่ขายอะไรหรอทำไมดูเรียงรายแบบเนี้ยอย่าบอกนะว่าขายถ้วยกาไก่อ่ะ
เปล่าหรอก ฉันขายยำถ้วยละสิบบาทน่ะ ฉันไม่คิดเลยนะว่านี่จำเป็นคำพูดที่เพิ่งเจอกันครั้งแรก
ก็ใช่ไงหรือแกจะให้ฉันพูดคะพูดขาละจ๊ะเพื่อนดา
โห ผู้หญิงคนนี้นิสัยเสียจริงๆเลย เออแม่ค้าครับ ของผมใกล้เสร็จหรือยังครับ
อ๋อกำลังทำให้ค่ะ เดี๋ยวคุณลูกค้ารอสักครู่นะคะ ฉันก็ต้องขอโทษด้วยที่ทำให้รอนาน
โอ้โหน่าสมเพชจังเลยดาเป็นเมียฝรั่งนั่งไขว่ห้างที่บ้านแกก็ไม่เอาแต่มาเป็นแม่ค้าก้มหัวให้ทุกคนเนี่ยนะนี่ดาแกคิดได้ไงอะถึงมาเป็นแม่ค้า ดูการแต่งตัวของแกสิเหมือนมนุษย์ป้าขายผักตามตลาดเลยอะ <laughs>
นี่หลิวมันจะเกินไปแล้วนะถ้าเธอจะมาพูดแซะหรือมาดูถูกกันแบบนี้เนี่ยเธอไปร้านอื่นเลยดีกว่าฉันไม่คิดเลยนะว่าเธอจะเปลี่ยนไปขนาดนี้อ่ะ ฉันเนี่ยทำบุญกับคนไม่ขึ้นจริงๆ
ที่เธอทำบุญกับคนไม่ขึ้นเพราะว่าเธอเนี่ยบาปหนาไง แล้วอีกอย่างนะที่เธอบอกว่าได้ผัวรวยเนี่ยคงเป็นเรื่องโกหกละสิ ไม่งั้นเขาคงไม่ปล่อยให้เธอมาอยู่คนเดียวและขายของแบบนี้หรอก จริงไหม
ขอโทษนะ ที่บ้านไม่สั่งสอนเลยไง ว่าการดูถูกคนอื่นน่ะเป็นพวกไม่มีการศึกษา
เนี่ยแกมายุ่งอะไรด้วยฮะฉันไม่ได้ว่าแกนะฉันว่าเพื่อนฉัน อย่ามาเสือกก็อย่ามาพูดมากนั่งดองตรงนั้นแหละ
อยู่เลยนะแกมีสิทธิ์อะไรมาไล่ลูกค้าของฉัน
ฉันไม่ได้ไล่ฉันพูดความจริง แล้วเธอเนี่ยเมื่อไหร่จะให้ฉันยืมเงินสักทีฉันยืนพูดตั้งนานสองนานแล้วนะ อย่าบอกนะที่ไม่ให้ฉันยืมเงินเพราะว่ากลัวว่าฉันจะได้ดีไปกว่าเธออะ คิดได้แค่นี้เหรอดา
นี่หลิวฉันไม่คิดเลยนะว่าเธอจะเปลี่ยนไปขนาดนี้เป็นเพื่อนกันเขาไม่แข่งกันแบบนี้หรอกนะและที่สำคัญถ้าเป็นเพื่อนกันจริงๆเนี่ยมันต้อง support กันและไม่อิจฉากันแบบนี้สิ
ฉันเนี่ยก็เป็นแบบนี้ของฉันตั้งนานละเธอไม่สังเกตเอง และฉันจะบอกความจริงให้นะ ชีวิตจริงเนี่ยเพื่อนเขาก็ต้องอิจฉาเพื่อนกันทั้งนั้น รวมถึงแกด้วยแกก็คงอิจฉาฉันเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
พอสักทีเถอะถ้าเธอยังทำตัวแบบนี้ไม่มีใครเขาอยากคบหรอกนะรวมถึงฉันด้วยฉันว่าเธอเนี่ยรีบออกไปจากร้านฉันเลยดีกว่าและฉันก็ไม่มีเงินให้ยืม
เออแต่ฉันเนี่ยไม่ไปตัวเปล่าแน่ อย่ามาใช่ไหม
ไอ้นี่หยุดเลยนะ
อย่า โอ๊ยอย่าให้มันรวมกันหมดเลย นี่ฉันจะบอกให้นะได้ดีและลืมตัวเนี่ยมันก็เหมือนวัวลืมตีน หลังจากเนี้ยฉันกับแกไม่ใช่เพื่อนกัน ไปไปโอ๊ย
เออเราสองคนไม่ใช่เพื่อนกันและต่อไปนี้เนี่ยอย่ามาขอความช่วยเหลือจากฉันแล้วกัน
นี่แม่ค้าผมมากินยำนะครับไม่ได้มาดูมวยคู่เอก
ต้องขอโทษนะคะคุณลูกค้าที่ทำให้ตกใจ
และไอ้ยำนั่นอ่ะผมไม่กินละกินไม่ลง
เออคุณลูกค้าคะเดี๋ยวก่อนสิคะคุณลูกค้ากลับมาก่อนสิคะ วันแรกก็โดนซะละ
แม่ค้า ผมมากินยำทะเลถ้วยละสิบบาท ร้านเปิดยังอ่ะ
อ๋อเปิดแล้วค่ะลูกค้าอยากกินอะไรเนี่ยสามารถหยิบแล้วก็ใส่ในตะกร้าได้เลยนะคะทุกอย่างสิบบาทค่ะ
ถ้างั้นผมหยิบเลยนะ
ตามสบายค่ะ
เอาอะไรดีว่า เอากุ้งสองแล้วกัน เส้นอีกสอง นี่ อันนี้แม่ค้า
ค่ะ
โหเต็มตะกร้าเลย ถ้วยละสิบบาทเองหวังว่าจะไม่ถึงร้อยเนาะ
ค่ะยำเสร็จแล้วค่อยคิดเงินทีเดียวก็ได้นะคะ
เอ้ยแต่ผมบอกไว้ก่อนนะ ผมมีงบให้แม่ค้าแค่หนึ่งร้อยบาทถ้าเกินแม่ค้าก็เอาออกให้ผมด้วยล่ะถ้าไม่เอาออกผมไม่ยอมจ่ายเงินให้นะ
ได้ค่ะคุณลูกค้า ยำทะเลเลือกเองได้แล้วนะคะทานให้อร่อยค่ะคุณลูกค้า
โหแม่ค้าได้เยอะจังเลยอะว่าแต่เท่าไหร่อะครับเมื่อกี้ผมเลือกไม่ยั้งมือเลยอะ
ทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทค่ะคุณลูกค้าเลือกได้พอดีเป๊ะเลยนะคะ
ถ้างั้นขอจ่ายเงินก่อนละกันครับจ่ายก่อนกินสบายใจกว่าเยอะ
ค่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
เออดาช่วยฉันนะคือพอดีว่าฉันเดือดร้อนอ่ะแฟนฉันเนี่ยเออไส้ติ่งอักเสบต้องได้รับการผ่าตัดด่วนนะดานะช่วยฉันหน่อยนะนะ
คือว่าวันนี้ลูกค้าเยอะอ่ะถ้าว่างค่อยมาคุยแล้วกันนะ
เออดาแกจะบ้าหรือไงคนป่วยทั้งคนจะมารอได้ไงนะนะอย่างน้อยๆเนี่ยก็ถือซะว่าเราเป็นเพื่อนกันไงนะดา
เพื่อน แกเห็นฉันเป็นเพื่อนอีกเหรออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยแกบอกฉันเองไม่ใช่หรือไงว่าเราสองคนไม่ใช่เพื่อนกันแล้วทำไมจู่ๆวันนี้ถึงมาบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันล่ะแกจำไว้เลยนะต่อให้แกเป็นตายร้ายดียังไงฉันก็ไม่มีทางช่วยแกเด็ดขาด
ดาฉันขอโทษคือเอ่อที่ผ่านมาเนี่ยที่ฉันพูดไปเพราะอารมณ์ล้วนๆเลยอะนะดานะฉันขอโทษช่วยฉันเถอะนะนะ
นี่คุณเพื่อนคุณเดือดร้อนขนาดนี้คุณไม่คิดจะช่วยเหลือเขาหน่อยเหรอ
นั่นไงล่ะคนอื่นเขายิ่งสงสารฉันเลยแกเป็นเพื่อนแท้ๆของฉันไม่คิดจะสงสารฉันบ้างหรือไง
ฉันไม่อยากฟังคำเสแสร้งของแกเลิกใส่หน้ากากและทำตัวเป็นคนดีสักทีแกคิดว่าฉันโง่และตามแกไม่ทันงั้นเหรอ ที่ผ่านมาที่ฉันช่วยเหลือแกเนี่ยเพราะว่าฉันเห็นว่าแกเป็นเพื่อนและสงสารแกแต่ว่าต่อไปนี้เนี่ยฉันคงช่วยอะไรไม่ได้ละเพราะคำว่าเพื่อนของเราสองคนมันจบไปตั้งนานละแต่ถ้าแกยืมเงินฉันจริงๆเนี่ยก็คืนเงินเก่ามาก่อนห้าแสนบาท
อ้าวคุณที่แท้ก็เป็นคนชั่วนี่เองยืมเงินเข้าไปแล้วก็ไม่ยอมคืนเหรอโหตั้งห้าแสนบาทแน่
นี่แกจะพูดอะไรตอนนี้เรื่องหนี้สินนะคะ อย่าบอกนะที่แกพูดตอนนี้เพราะแกคิดว่าฉันเนี่ยมีปัญญาจ่ายหาดาอย่าพูดสิดาอย่าพูด
โอ๊ยแกเลิกบ้าสักทีได้ไหมแกจะไปไหนก็ไปนะอย่ามาทำตัวป้วนเปี้ยนขอเศษเงินแถวนี้และเงินที่แกยืมฉันไปเนี่ยฉันให้แล้วกันนะถือว่าทำทานต่อไปจะได้ไม่ต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก
เออแล้วแกจะเสียใจที่พูดกับฉันแบบนี้อีเพื่อนชั่ว โอ๊ย
ฉันไม่มีทางเสียใจหรอกนะจำใส่สมองน้อยนี่ของแกไว้ด้วย
คุณครับที่คุณทำมันก็ถูกต้องแล้วนะครับเพื่อนที่ดีเนี่ยเขาไม่เอาเปรียบกันหรอก คุณเชื่อผมเถอะถ้าคุณตัดคนแบบนี้ออกจากชีวิตนะชีวิตของคุณดีขึ้นเยอะครับ
ค่ะก็อย่างที่เขาว่านั่นแหละเพื่อนไม่ดีก็เหมือนถุงทรายที่คอยถ่วงเราตลอด